ตลาดของเลนส์ Ultra Wide สิบสี่ถึงสิบห้า มม คุณภาพสูง มีการแข่งขันรุนแรงครับ มีผู้เล่นจากหลากหลายค่ายไม่ว่าจะเป็นเลนส์ในค่ายของ Nikon เอง คือ Nikon เอ เอฟ สิบสี่ สองจุดแปด อี ดี และเลนส์จากค่ายอิสระเช่น Carl Zeiss Sigma Tamron Laowa รวมถึงตัว F ที่สว่างที่สุดของ Sigma นั่นก็คือ สิบสี่ มม เอฟ หนึ่งจุดแปด ดี จี เอช เอส เอ็ม ทั้งนี้ Samyang ได้ส่งเลนส์คุณภาพสูงเข้ามาแข่งขันในตลาดนี้ด้วย นั่นก็คือ SamYang เอ็กซ์ พี สิบสี่ มม เอฟ สองจุดสี่ ซึ่งเคลมว่านี่คือเลนส์มุมกว้างคุณภาพสูงที่สุดที่ Samyang ได้ออกแบบมา และได้รับการชื่นชมจากบรรดานักรีวิวต่างประเทศมากมายครับ วันนี้พี่นันจะมารีวิวเลนส์ Samyang สิบสี่ มม เอฟ สองจุดสี่ ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์เกรดโปรของ Samyang Optics ที่ผลิตที่เกาหลี Samyang นั้นต้องการสร้างชื่อครับในฐานะเลนส์นอกค่ายที่มีคุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้ พี่นันได้มีโอกาสนำเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายภาพในช่วงที่ผ่านมาประมาณสักหนึ่งเดือน เลนส์มือหมุนตัวนี้นะครับถูกออกแบบสำหรับกล้องที่มีความละเอียดสูง รองรับกล้องขนาดเซ็นเซอร์มากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้เลย เลนส์มุมกว้างนะครับด้วยระยะ Ultra Wide สิบสี่ มม เอฟ สองจุดสี่ ออกแบบมาอย่างประณีตครับ ด้วยชิ้นเลนส์ที่มีความซับซ้อน ช่วยแก้ปัญหาความบิดเบี้ยว ความเหลื่อมในรูปแบบต่างๆ รวมถึงนะครับมีการเคลือบผิวนะครับด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเลนส์นะครับ มีการเคลือบผิวแบบ Ultra Multi Coating ที่ช่วยลดการฟุ้งกระจายของแสงในกระบอกเลนส์และที่ผิวเลนส์ ลดการเกิด flare ครับ และ ghost ได้เป็นอย่างดี เพื่อมั่นใจว่าคุณภาพของภาพนั้นจะออกมาดีที่สุด ตั้งแต่กลางภาพนะครับยันขอบภาพ ทีนี้ด้วยรูรับแสงกว้างที่ถึง เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ยังคงให้รายละเอียดของภาพเนี่ยเรื่องของความเปรียบต่างสีสันนะครับถ่ายทอดจุดของแสงทำได้ดี แต่มีปัญหาของโคม่าเล็กน้อยครับบริเวณขอบภาพที่จุดของแสงเช่นจุดดาวนั้นมีการยืดออกเล็กน้อย เลนส์มีความคมเกือบทุกรูรับแสงนะครับ โดยเฉพาะในช่วง เอฟ ห้าจุดหก แล้วก็ เอฟ แปด เลนส์มีขั้วไฟฟ้าสัมผัสตรงเมาส์ทำให้การสื่อสารกับกล้องโดยปรับค่ารูรับแสงครับจากตัวกล้องได้เลยนะ เราจึงสามารถใช้เลนส์มือหมุนตัวนี้เนี่ยในโหมด A เพื่อถ่ายภาพได้อย่างสะดวกสบาย เลนส์ตัวนี้ครับทำจากเหล็กทั้งดุ้นนะค่อนข้างเนี่ยหนักประมาณสักแปดขีดนะครับ แต่การจับสัมผัสนั้นแสดงให้เห็นถึงความพรีเมียม มี grip ยางนะครับขนาดใหญ่รอบตัวทำให้การหมุนเนี่ยนะครับ การจับความสัมผัสเนี่ยรู้สึกมันหมุนแน่นกระชับมือนะครับ หมุนโฟกัสได้แบบละเอียด สามารถหมุนได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ องศานะครับเนี่ยหมุนได้เกือบครบรอบวงเลย โดยสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดประมาณ ยี่สิบแปด เซนติเมตรครับนำไปสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลาย เลนส์ Samyang เอ็กซ์ พี สิบสี่ สองจุดสี่ ตัวนี้ครับ เหมาะกับสาย landscape interior และสายถ่ายภาพทางด้านดาราศาสตร์ที่ต้องการเลนส์คุณภาพสูง F กว้างๆ ที่สามารถถ่ายทอดแสงได้ดีเยี่ยม และมีความบิดเบือนของภาพน้อย จากการถ่ายภาพนั้นพบว่าเลนส์มี flare ให้เห็นทุกค่ารูรับแสง เมื่อเรายกกล้องถ่ายภาพย้อนแสงนะครับ flare จะปรากฏบนภาพมากบ้างน้อยบ้างขึ้นกับมุมถ่ายภาพครับ ภาพบิดเบี้ยวนั้นเป็นเรื่องปกติของเลนส์มุมกว้าง เลนส์ตัวนี้มีความบิดเบี้ยวพอประมาณครับ ซึ่งสามารถปรับแก้ไข distortion แบบสบายๆผ่านเลนส์โปรไฟล์ใน Lightroom หรือใน Photoshop ได้เลย เมื่อเราใช้ f ห้าจุดหก เราสามารถหมุนเลนส์ไว้ที่ระยะประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ภาพจะชัดตั้งแต่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรถึง Infinity เลยทีเดียว ส่วนที่ f สองจุดสี่ นะครับ เมื่อใช้ในการถ่ายดาว หรือถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนั้น หากต้องการที่จะถ่ายไปในระยะที่เป็นระยะ Infinity แนะนำให้หมุนเลนส์ไปที่เครื่องหมายขีดยาวบนกระบอก จุดนั้นนะครับจะให้ Infinity ชัดที่สุด แฉกของเลนส์ตัวนี้สวยนะ ผมมองว่ามันค่อนข้างสวยกว่าเลนส์ในค่ายอ่ะ มีความแหลมนะครับ คม เริ่มเห็นแฉกสวยๆตั้งแต่ เอฟ แปด ไล่ไปจนมีแฉกสวยสุดในความคิดเห็นของผมนะครับ อยู่ที่ เอฟ สิบหก สำหรับจุดอ่อน เลนส์ตัวนี้ นะ ไม่มีวงแหวนปรับรูรับแสงบนกระบอกเลนส์ เนี่ยไม่มีนะครับ เราจึงไม่สามารถนำเลนส์ตัวนี้ไปใช้กับกล้องฟิล์มของ Nikon ได้ อีกทั้งเลนส์ตัวนี้ไม่มี weather seal เราจึงไม่ควรนำไปลุยหนักๆ โดยเฉพาะท่ามกลางสายฝนหรือหิมะตกหนัก เรายังพบ distortion เหมือนกับเลนส์ ultra wide ตัวอื่นครับ ควรระวังการวางระนาบของเลนส์ให้ดีนะครับ ไม่งั้นภาพจะบิดเบี้ยวได้ จุดอ่อนอีกข้อหนึ่งก็คือน้ำหนักเกือบ แปด ขีด เพราะออกแบบใส่ชิ้นนะครับ ใส่ชิ้นแก้ว ใส่ตัวในส่วนของโครงสร้างที่เป็นเหล็ก ทั้งดุ้นเลยนะครับ คุณภาพอัดเต็มจึงต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างมากถึง แปด ขีด ข้อเสียอีกข้อก็คือเลนส์ตัวนี้ครับไม่มีสเกลเนี่ยนะครับ ดูตรงนี้นะ ไม่มีสเกลบอกชัดลึกบนกระบอกเลนส์ คือมีบอกแค่ว่าหมุนชัดที่ระยะกี่เมตร แต่ไม่มีสเกลแบบละเอียดที่เลนส์มือหมุนควรจะมี ใครสนใจทดลองเลนส์ตัวนี้นะครับ SamYang สิบสี่ มม เอฟ สองจุดแปด หรือสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทย นั่นก็คือบริษัท Camera Maker ตาม ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนี้ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ